เล่นโทรศัพท์เยอะต้องดู 3 สัญญาณนิ้วล็อก 1. การเคลื่อนไหวนิ้วไม่ราบรื่น 2. มีอาการปวดตามข้อนิ้ว 3. นิ้วมีการติดในท่านั้น เรามาดูการออกกำลังกายง่ายๆ 3 ท่าแก้นิ้วล็อกกันค่ะ 1. นำยางรัดผมนะคะ ใส่นิ้วอย่างนี้ ท่านี้ หลังจากนั้นให้กางออก หุบเข้า นับเป็น 1 ทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ 1 2 หลังจากนั้นทำให้ครบ 10 และสลับข้าง ท่าที่ 2 กางมือขึ้นมาอย่างนี้ และพับลงครึ่งหนึ่ง ขึ้น หลังจากนั้นพับลงเต็มนิ้ว ขึ้น แบบนี้นับเป็น 1 ทำทั้งหมด 10 ครั้ง และสลับข้างทำค่ะ ท่าสุดท้ายง่ายๆนะคะนำมือวางไว้บนหมอนหรือบนโต๊ะ หลังจากนั้นกระดกมือขึ้น ทีละนิ้ว ค้างไว้ 10 วิทำทุกนิ้ว ทำแบบนี้ทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ หากคนไหนมีการปวดนะคะ สามารถเข้ารับการรักษาและรับการปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอได้เลยค่ะ
โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล